สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ได้เมนูง่ายง่าย บ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง มากินให้เบิ่งซื่อๆ ได้ข้าวจี่ ข้าวจี่แบบนี้ค่ะ เฮ็ดแบบว่านึ่งข้าวเหนียวมาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ ปะ กินกับ เคิ้นอีหยังนะ แค่แบบว่ายำขนมจีนกับน้ำปลาร้าแค่นั้นเองค่ะ เอาใส่มือเลยโซ่ยเลยค่ะ กินแค่เนี้ยค่ะ กินแค่นี้ก็อิ่ม เอิ้นหมู่ไปเนี่ย <laughs> มาเด้อน้องน้อย น้องสุริชัยค่ะ แม่นยายคนงามหิวโพด หิวโพด บ่เอิ้นหมู่แล้ว บัดนี้สิกินอย่างเดียวเลย บัดนี้มือไปแล้วเห็นบ่ พี่แคลรี่เด้อค่ะ ปายุเด้อค่ะ ยายกลม ปาไก่อินเดียเด้อค่ะ ปายุ เอ้า ไผอีกบัดเนี่ย ชายพนมเด้อค่ะ มากินพี่หน่อยเด้อ ชายพนมอ่ะ พี่แก้วเด้อค่ะ เอาลูก 900,000 เด้อค่ะ พี่ลิ้น พี่ติ๋มเด้อค่ะ พี่ชดาเด้อค่ะ คุณชิดาเด้อค่ะ น้องป้อมเด้อค่ะ น้องนุกขาวมากินนำพี่หน่อยเด้อค่ะ บัดที่นี่ยายจิ๋วย ายจิ๋วมากินนำหน่อยเด้อ ไปแล้วบัดที่โซ่อย่าเด้อ หิว แนวเส้นๆ เนี่ย กินได้ก็บ่เบื่อเนาะ พอดีว่าต้มขนมจีนแล้วมันเหลือ ได้บอกว่า เออ เดี๋ยวสิกินให้เบิดค่ะพะนะ <laughs> ก็เลยเอามาจัดเลยค่ะ แค่ ก็ยังไงนะ ปลาซาวกับน้ำปลาร้า น้ำบักนาว ข้าวคั่ว พริกผง แล้วก็พริกสดแค่นั้นเอง แล้วก็หอมเจียว บ่ได้ใส่อย่างอื่นเลย แค่นี้ค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึง อันพอดีอันเนี้ยค่ะ เขาจี้เนี่ยค่ะ จี้ในกระทะเด้อค่ะ บ่ได้จี้ในแอ่นนะ ย่างไฟ รสชาติเดียวกันเลยค่ะ แซ่บ อีกคือเก่า เบิ่งในยูทูบล่ะค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดกันก็เอามาเฮ็ดแหน่ แซ่บค่ะ ไผบ่ได้ไปเฮ็ดยูทูบเนี่ยว่าบ่จ่อยมีบ่ บ่จ่อยพะนะ บ่อ้วนมีบ่ค่ะ เว้าผิดเห็นบ่ โดยเฉพาะคนที่กินโชว์เนี่ยเอ้ย แฮ่งกินแฮ่งอ้วน <laughs> อ้วนไปหน้า ทั้งข้าวเหนียวทั้งเส้น เอาไปเฮ็ดเอาเบิ่งเด้อค่ะ รสชาติไผรสชาติมัน หน่อยใส่เป็นขนมจีนนิดนึง แค่นั้นเอง พอให้ของอิ่มค่ะ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายก็กินหลายค่ะ โทษทีค่ะ เห็นบ่ โทษที โทษที มากินต่อ ผักก็มีคือเก่านี่ค่ะ แตงกวา มะเขือเทศ ต้นหอม เบิดซะเนาะ เบิดซะคลิปเนี่ย เพิ่นน่ะเฮ็ดบ่หลายเด้อค่ะ อันเนี้ย ปกติกินในคลิปนี่บ่เคยเบิดจักเทื่อ เดี๋ยวมันสิกินให้เบิดเด้อค่ะ เบิด เบิด บ่ต่อหลังไมค์เด้อ บักพริกสดนะคะ หน่อยก็เอามาหั่นๆ ใส่แค่นั้นค่ะ เพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดหน่อย บ่ได้เผ็ดหลาย ย้านกินบ่จบคลิปถ้าเผ็ดหลายนะคะ ข้าวจี่เฮ็ดเจ็ดอัน เดี๋ยวไว้กินมื้ออื่นค่ะ กินบ่เบิดดอก หลายโพด เฮ็ดเพื่อลูก ลูกเพิ่นก็บ่กินคือกัน บอกว่า ยามแลงเพิ่นบ่กินข้าวพะนะ <laughs> แม่ก็บ่กินข้าว กินแต่เส้น <laughs> เอาข้าวเหนียวเนาะ มีข้าวนิดนึง ลูกชายอันนั้นกินข้าวข้างๆ นี่ค่ะ เบิดอีหลีเด้อ หน่อยยำแบบแห้งๆ เด้อ น้ำบ่หลาย เห็นบ่ค่ะ แซ่บ แซ่บแบบบ่ต้องฮ้องไห้อะค่ะ ใส่พริกป่น เคิ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าขนมจีนที่หน่อยใส่ประมาณ 150 กรัมได้มั้งเนี่ย แบบพริกสด2หน่วย น้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะ น้ำบักนาว ซีกหนึ่ง ชูรสนิดหนึ่ง ไม่ต้องใส่หลาย มันนัวน้ำปลาแดกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็หอมเจียวมีติดบ้านตลอด นั่น เบิดเด้อค่ะอย่าว่าหน่อยกินไม่เบิดเด้อ ว่าต้องหน่อยไปต่อหลังไม้มือดีบ่ต่อเด้อค่ะ กินเบิดหน้าไม้นี่แหละเนาะ มะเขือเทศ แซ่บค่ะ อยากสิไปเฮ็ดอยู่บาร์บีคิวอยู่แต่ว่าอีหยังบ่ค่ะ มันฮ้อนโพด <laughs> มองระเบียง ก็บอกฟังมันฮ้อนนี่หลายอีหลี บาร์บีคิวบ่เอาเด้อค่ะเฮ็ดในบ้านเด้อค่ะ ฮ้อนคักอ่อนแน่อีหลี เอ้า เห็นบ่ เหลือแต่บักพริกเด้อค่ะ เบิดค่ะพี่หน่อยกินเบิดค่ะมื้อนี้ แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ กินเบิ่งซื่อๆ
Question. Oh, do you have lamb aubergine? Do you have? Can you
ไปค่ะ
tell whoever
พอคลิปหน้าด้วยค่ะ
tomorrow
สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
lamb lamb
มาเบิ่งวิดีโอของหน่อยด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
and
สวัสดีค่ะ
tomorrow.